ในการฟักไข่แมงดานะครับมีอย่างแน่นะครับหนึ่งเป็นภาชนะสำหรับใส่น้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นกะละมังเป็นกองโฟมหรือว่าเป็นถังนะครับสองกระถางนะครับกระถางต้นไม้นี่แหละครับเอาใส่ดินด้านในนะครับใส่ดินไปเพื่อที่จะเอาไว้ปักไม้นะครับและการนี้ครับแมงดาที่เขาได้มานะครับมันจะติดมากับพวกต้นไม้ต้นหญ้านะครับเขาจะต้องเอาแมงดาพวกนี้นะครับมามัดใส่ไม้นะครับว่าสั้นมันปักลงไปในกระถางบ่ได้นะครับนี่นะครับเขาก็จะมัดใส่ไม้แบบนี้นะครับเพื่อที่บ่ให้มันล่มนะครับเพราะว่าต้นเขาต้นหญ้านี่มันอ่อนพอมันเหี่ยวมันปักลงไปในกระถางบ่ได้อยู่แล้วนะครับให้เขามัดใส่ไม้แบบนี้นะครับเวลาเขาปักลงไปนะครับให้ความสูงของไข่นะครับอยู่เหนือน้ำประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนนะครับมันจะได้บ่ชื้นจนเกินไปนะครับกรณีที่เขาบ่มีพ่อแมงดานะครับเขาจะต้องมีการพรมน้ำนะครับหรือว่าทำให้ไข่ชื้นห้ามให้ไข่แห้งนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันเขาก็จะฟักออกมาเป็นโตนะครับเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ